ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's 2 ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ สิบหก กันแล้ว ซึ่งก็จะมาอยู่กันอ่า Golden Freddy ผมไม่รู้ผมจะเล่นผ่านไหมนะ คิดว่าผมอาจจะเล่นได้ก็ได้นะ อ่ะ เริ่มกันเลย ผมไม่รู้ว่า Golden Freddy เนี่ยจะใช้เวลาเล่นเท่าไหร่ แต่ว่า Freddy Fazbear เนี่ยผมเล่นไปประมาณ เอ่อสองชั่วโมง เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยไม่เคยจำอ่ะ ถ้าเจอ Golden Freddy ให้ใส่หน้ากากก่อน ครั้งเนี้ยผมเชื่อมั่นว่า โอเค ผมจะไม่โดนมันหลอกอีกแล้ว เดี๋ยวเบิ้ล Golden Freddy อย่างนี้มันไม่ถูกนะ <laughs> อะไร โอ้ ไม่ถูกการใช่ไม่ถูกการแก แต่ผมเปิดไฟกลางไม่ได้อะโอเค เมื่อกี้มีเฟรดดี้มา สวัสดีเฟรดดี้ ไออาเจ๋ไม่มีอะไรใช่ไหม จับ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 โอ้ย อืมมันผมจะไม่ผ่านยังไงก็ไม่รู้เลย ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้ย ประเด็นมันคือนี่เว้ย ไอ้ music box อะมัน ผมว่ามัน มันไขไว แปลกๆอะทั้งที่เราไม่ได้มีตั้งอ่า puppet เป็นยี่สิบใช่ไหม ฮัลโหลอะไร สวัสดีทอยเฟรดดี้ โอเค ไม่มีตัวอะไรมา ผมขายเต็มเลย เหมือนจะได้เท่านี้ โอเค ผมว่าตาเมื่อกี้ผมอาจจะดวงซวยเฉยๆก็ได้ อะไร แมงเกิลออกไปเลย ไม่ต้องรับนะเว้ย ไฮอะไรไม่สนใจแล้วบอลลูนบอยแกอะ ฮัลโหล Are you here? ฮัลโหล โอ้ครั้งนี้มาจริง เกมไปแล้วบอลลูนบอย ตอนนี้คือผมมองตรงกลางไม่ออกเออแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรมานะ คือ คือผมกลับมาเล่นจอโน้ตบุ๊กนะ ซึ่งผมไม่มีอีกจอนึงอ่ะ เย้ย เฮ้ยไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยอ้า เอาเลยครับ เอาเลยครับ ผม ผมน้อมรับ โอ้ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่มี ไม่มี ผมรู้นะ มันยังไม่มาใช่ไหม อันเนี้ย แม่งมา โอ้ย ไม่มาไฮ ซี่สวัสดี โอ้ย โอ้ย ไม่ไปเหรอ What? อะไรมาฮ่าฮ่าฮ่า อะไรครับ อือหือ เกือบไปแล้ว มันต้องเท่าเนี้ย โอเค เอาฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้าย โอ้ยเยี่ยม เอ้ย ผมอยากเล่นให้ผ่านนะ ผมต้องทำไงอ่ะ ผมยังพิวไม่พอหรอ ผมไม่ถนัดเมาส์นี้เลยอ่ะ โอ้ย ออกไป ฉันไม่ต้องการแกหรอกนะ เดี๋ยวนะ อือหือ โอ้ย อีกแล้ว ฟ็อกซี่ ฉันไม่ต้องการ อย่ามายุ่ง ไม่ต้องหาย ฮัลโหล อะไร เอออย่าผมต้องเปิดไฟกลางบ่อยๆแล้วไม่งั้นฟ็อกซี่มันต้องเล่นผมแน่ โอเคโอเคโอเค เท่านี้พอ ขายไปขายไปขายไป ฮัลโหลอะไร เฮ้ย เจ้าบอนนี่แกไอ้ชั่ว ออกไปเลยโอเค อุ๊ย ขอบคุณครับที่ไม่จำสแกร์ผม แต่ผมว่ามันผมโดนแน่เลยเมื่อกี้แม่งช้อนอ่ะถ้าเกิดผมออกไปผมโดนบอนนี่อ้าวผมโดนเฟดดี้เฉยเลย ฮัลโหล อะไรอะไรทำไมทำไมทำไมไฮผมว่ามันมาแล้วบอลลูนอะ ผมจะใส่นานขึ้นอีกสักวิหนึ่งนะ มันจะไปละเฮ้ย เนี่ยฟ็อกซี่ ไฮ อ่าฮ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 ่า โอเค โอ้ ออกไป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  เปิดไฟกลางไม่ได้โอ้ จบแล้วครับ ทำไมต้องทำแบบนี้กับผมด้วยล่ะ ผมผิดอะไรอ่ะ ผมไม่สามารถไปได้ถึงความจริงนั้นได้เลยผมจะต้องทำไงกันนะผมนั้นอยากจะไปถึงความจริงนั้นจังเลยอ่ะปุ๊บปิ๊บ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  ปิ๊บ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  กดเล่นซะเลย อะไรมาฮ่าฮ่าฮ่าใครมันมาขำแถวนี้ ชิบหายแล้ว เหมือนกับว่า โอ้โหมันมาในห้องผมอย่าออกมานะ อย่านะ ฉันน่ะ ไม่ชอบพวกแกเลย แกมัน ไอ้หุ่นนี่ชอบไปรังแกคนอื่น โดยการยัด คนที่ไม่มีทางสู้ โดยการยัดโครง endoskeleton ลงไปในร่างกาย ก็มันยากเกินไปอ่ะ ไม่เล่นแม่งแล้ว